ตอบคำถามจากในไลฟ์ Railgun มีจริงไหม ในปี 2009 เรือ USS Kidd ของสหรัฐอเมริกา ได้ใช้ Railgun ยิงใส่ดีเซปติคอนที่อยู่บนยอดพีระมิดช่วยให้ชาวโลกปลอดภัย ความจริงแล้ว Railgun มีใช้อยู่จริง ติดตั้งอยู่ในเรือ JS Asuka ของญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกาคิดค้นขึ้นมาก่อน เริ่มสร้างและทดลองตั้งแต่ปี 2000 แต่ทำไม่สำเร็จหยุดพัฒนาและเลิกใช้ตั้งแต่ปี 2021 ญี่ปุ่นนำกลับมาพัฒนาต่อจนใช้งานได้จริงทำสำเร็จและติดตั้งบนเรือรบ หลักการทำงานของปืน Railgun ปล่อยกระแสไฟฟ้าแรงสูงสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ดันลูกกระสุนออกไปด้วยความเร็วสูงสุดมาร์ช 7 ยิงได้ระยะมากกว่า 200 กิโลเมตร กระสุนทะลุได้เกือบทุกวัตถุ ความเร็วมหาศาล ขณะกระทบจะเกิดการระเบิด สร้างความเสียหายให้กับข้าศึก ญี่ปุ่นได้พัฒนาต่อเป็นกระสุนลูกปลาย ใช้เป็นอาวุธยิงต่อต้านขีปนาวุธ ยิงต่อต้านจรวดไฮเปอร์โซนิก DF-17 และ DF-26 ลูกละ 15 ล้านเหรียญของจีน ญี่ปุ่นลดต้นทุนกระสุน Railgun เหลือลูกละ 25,000 เหรียญ ยิงได้ทุกสภาพอากาศ ยิงทำลายเรือรบ ยิงสู่ภาคพื้นดิน ยิงต่อต้านอากาศยานได้ทุกรูปแบบ ถ้าเทียบกับต้นทุนจรวดโทมาฮอคลูกละ 1.8 ล้านเหรียญ ญี่ปุ่นตั้งเป้าจะเอามาติดในเรือรบ 10 ลำ ภายในปี 2030 ทำให้สหรัฐอเมริกากลับมาลงทุนในโครงการนี้กับญี่ปุ่นในปี 2024 เพื่อจะซื้อกลับไปติดในเรือรบของตัวเอง ใช้สู้กับดีเซปติคอนที่บุกโลก